วันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานฟักใส่หมูกันค่ะทุกคน เริ่มที่เราผัดเครื่องแกงก่อน ผัดด้วยน้ำมัน ผัดให้เครื่องแกงหอม จากนั้นค่อยผัดด้วยกะทิ เครื่องแกงนี้เราซื้อเข้ามานะคะ ทุกคนเป็นเจ้าประจำ ผัดเครื่องแกงได้ที่เราใส่เครื่องปรุงกะปิน้ำตาลทรายผงนัว ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราสังเกตดูว่าถ้าเครื่องแกงข้นเราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่ง โคเรโคเรให้เข้ากัน จากนั้นค่อยใส่หมู ผัดให้หมูและเครื่องแกงเข้ากัน ตามด้วยฟัก วันนี้เป็นฟักเขียวนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมฟักมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย คุณประโยชน์ของฟักมีมากมาย ตั้งแต่ใบรากและก็เปลือก ฟักมีชื่อเรียกมากมายขึ้นกับที่ปลูกในท้องถิ่นนั้นๆ เช่น ฟักเขียว ฟักขาว ฟักแฟง ฟักมีฤทธิ์เย็นจึงช่วยแก้ร้อนใน แก้ฟกช้ำ แก้ช้ำใน ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยบำรุงร่างกายเป็นต้น ฟักมีคุณประโยชน์เยอะอย่างนี้อย่าลืมทานฟักกันนะคะทุกคน หน้านี้ฟักสวยมาก หลังจากที่เราใส่ฟักเราจะตุ๋นฟักประมาณ 15-20 นาที เพื่อให้ฟักสุก ค่อยใส่เครื่องเคียง โหระพาพริก ชิมรสอีกครั้งหนึ่ง ตักเสิร์ฟค่ะทุกคน เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรก็มาเมมไว้ใต้คอมเมนต์ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ